I get just a little
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เราก็นัดกันกับพี่เอแบบปุบปับคุยกันว่าหลายวันแล้วแหละทุกคนแต่ว่ายังเลือกวันไม่ได้ว่าจะไปวันไหน เดี๋ยวเบลก็จะได้ไปบ้านแม่ย่าแล้วเนาะก็เลยบอกพี่เอว่าเราก็มาเลี้ยงส่งกันหน่อย <laughs> ไม่รู้จะได้ไปนานไหมแต่ว่าก็กลัวว่าจะไม่ได้มาหาพี่เอนานพี่เอก็เลยว่ามาหาก่อนไปหน่อยก็เลยจัดไปค่ะวันนี้ เราก็เลยเลือกเมนูที่เราจะกินกันก็คุยกันหลายอย่างนะทุกคนไม่รู้จะกินอะไรดีก็จบที่ปิ้งย่างแล้วกันเนาะเบลเองก็ไม่ได้กินนานแล้วปิ้งย่างตอนเย็นเบลก็เลยให้พ่อบ้านอ่ะพาไปซื้อพวก ไก่แล้วก็เนื้อก็ได้เนื้อมาประมาณครึ่งโลนะทุกคนไม่มีเนื้อที่มันแบบเป็นติดมันหน่อยๆอ่ะแบบนั้นน่าจะย่างอร่อยแต่ว่าเราหาไม่ได้เบลไปซื้อตอนเย็นแล้วมันก็หนาวด้วยทุกคนร้านค้าก็เริ่มจะปิดหมดแล้วก็เลยได้เนื้อแบบนี้มาเราก็จะเอาเนื้อมาหั่นก่อนแล้วก็จะหมักไว้ตอนกลางคืนเลยพรุ่งนี้เช้าเบลก็จะเอาทุกอย่างนะไปกินที่บ้านพี่เอเนาะทุกคนบ้านเป็นวิลล่านะยังไงก็แบบนั่งชิลกันสบายนะเปิดเพลงฟังกินไปแบบชิลๆอยู่ต่างแดนนี่ได้กินอาหารอะไรอร่อยอร่อยเนี่ยมันก็มีความสุขแล้วนะทุกคนถึงแม้วันนี้มันก็จะเป็นวันที่แย่แต่ว่าถ้าเราได้เติมพลังที่มันอร่อยอร่อยนี่ปื๊ดมันก็สุดยอดแล้วนะเบลรับหน้าที่หมักไก่หมักเนื้อแล้วก็ทำน้ำจิ้มไปด้วยนะทุกคนเป็นน้ำจิ้ม ปิ้งย่างนี่แหละเป็นคล้ายๆกับน้ำจิ้มซุกี้เนาะเราก็จะทำเองทั้งหมดที่นี่ไม่ค่อยมีขายนะทุกคนเป็นน้ำจิ้มซุกี้อะไรเอ่ยมันไม่ค่อยมีส่วนมากก็จะทำกินกันเองเบลก็ไปเรียนรู้ในYouTube นั่นแหละเขาทำกันยังไงเบลก็เคยทำบ่อยแล้วนะ
โลกออนไลน์ทุกวันนี้มันดีต่อผู้คนที่อยู่ต่างประเทศอย่างเช่นเบลอะทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นทำอะไรไม่ค่อยเป็นก็มาเรียนรู้เอาในโลกออนไลน์ทุกคนมันก็เลยทำเป็นบ้างอะไรบ้างอยากทำอะไรกินก็เปิดเลยจ้ะ Google บ้าง YouTube บ้างเราก็ดูเนาะดูเขาทำบางทีทำไม่ได้เหมือนเขานะ <laughs> บางทีทำไปทำมาผิดสูตรนะทุกคนทำตามเขาก็จริงแต่เราทำไม่ได้เหมือนเขาแบบนี้ก็มีสูตรหมักไก่ของเราใส่ไปตามอารมณ์นะทุกคนอกไก่เนี่ยเวลาที่เราเอามาทำน่ะเบลใส่ไข่เข้าไปด้วยมันจะทำให้อกไก่ของเราน่ะนุ่มมากเลยนะทุกคนยิ่งมีน้ำมันงาก็ยิ่งเลิศเบลไม่มีเบลก็เลยไม่ได้ใส่วันนี้เบลจะหมักเป็น2แบบมี พริกไทยดำแล้วก็สูตรหมักไก่ธรรมดาแล้วก็มีเนื้อส่วนเนื้อเนี่ยเบลจะใส่แค่เกลือแล้วก็พริกไทยแล้วก็หอมหัวใหญ่แค่นั้นขยำขยำสักนิดนึงเนาะให้เขาเข้าเนื้อเข้าน้ำเข้าเนื้อกันดีเนื้อมันก็จะโอเคแล้วนะทุกคนแค่นี้เลยไม่ต้องปรุงอะไรมากมายมองเห็นไข่ทีไรก็หงุดหงิดทุกทีเลยทุกคนโอ้ ยมันเป็นอะไรเฉพาะไข่เนี่ย เบลกับพ่อบ้านออกไปซื้อของมาใช่ไหม แล้วคราวนี้ ก่อนที่จะกลับเข้าบ้านน่ะพ่อบ้านไม่ได้พาไปแวะซูเปอร์เนาะไม่ได้พาไปแวะไปซูเปอร์ใหญ่ เบลก็ลืมนึกไปว่าที่บ้านเรามีไข่หรือเปล่าวะเหลือหรือเปล่าเพราะว่าเราจะต้องเอามาหมักเนื้อใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็เลยถามพ่อบ้านว่า คิดว่าไข่ไม่มีแน่เลยไปซื้อไข่ให้หน่อยโอเค นางก็แบบไปซื้อกระเทียมแล้วก็ซื้อซอสมะเขือเทศเรียบร้อย แต่ว่าเบลก็ลืมบอกไปว่าลืมซื้อไข่ แล้วคราวนี้ก่อนจะถึงปากทางเข้าบ้านมันก็จะมีร้านค้าอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละใกล้ๆทางเข้าบ้านเบลก็เลยบอกว่าให้พ่อบ้านไปซื้อตรงนี้ให้หน่อย น่าจะไปซื้อหลายรอบคนไปซื้อก็เลยหงุดหงิดจ้าเบลก็บอกพ่อบ้านไปซื้อไข่ นางก็ถามเบลว่าซื้อไข่เนี่ยจะเอาไปทำอะไร เบลก็บอกว่าก็จะเอามาหมักเนื้อไงทำไมหมักไก่น่ะทำไมต้องใส่ไข่เข้าไปด้วย นางก็ถามเบลอีก เบลก็ว่าใส่ไข่เข้าไปมันจะได้นุ่มไง เธอก็เคยกินอยู่ เบลก็พูดอย่างนี้ แล้วคราวนี้พอเบลเห็นสีหน้าผัวแล้วถามบ่อยเหมือนว่าไม่อยากไปซื้อใช่ไหม เบลก็เลยพูดว่าโอเค งั้นก็ไม่ต้องไปซื้อ ก็ไม่ต้องไปกลับบ้านก็ได้ นางก็เลยพูดขึ้นว่า เออ เดี๋ยวไปซื้อให้อะไรเงี้ย จะโมโหทำไม จะพูดแบบว่าไม่ให้ไปซื้อทำไม ฉันก็แค่พูดเล่นเฉยๆ อันนี้มันพูดเล่นเหรอ คือเราก็นึกในใจว่า นี่ก็คือพูดเล่นใช่ไหม ก็คือจะถามบ่อยทำไม ใส่ไม่ใส่ก็เรื่องของเราไหม คุณมีหน้าที่ซื้อก็คือซื้อไปจ้า ฉันเป็นจิบเฮ็ด ฉันก็จะทำของฉัน ฉันอยากได้ ฉันก็ต้องการ คุณก็ต้องไปซื้อบางทีถามมากมันก็มีน้ำโหเหมือนกันนะทุกคนก็มีอารมณ์แปรปรวนเหมือนกันนะ คือถ้าเราไปซื้อเองได้เราก็ไม่รบกวนใครหรอก ก็คือถ้าเราไปซื้อเองเราก็เดินลงไปซื้อเองก็ไม่ได้ให้มาแบบมายุ่งยากวุ่นวายด้วยหรอก ไปซื้อบ่อยๆ บางทีเราก็ลืมคิดไปเนาะว่ามันใส่อะไรบ้าง เราก็นึกว่าที่บ้านเรามีไง แต่ก็บอกขอบคุณเขาเสมอนะทุกคนเวลาเขาซื้ออะไรให้ คือนางก็ลงไปซื้อที่ร้านค้าให้ประมาณไข่10ฟองก็ได้มาแล้วก็ยื่นให้เบล เบลก็ขอบคุณแต่ว่าหน้าก็ยังบึ้งอยู่ก็คงจะงอนเราอีกแล้วล่ะตามเคยว่าเราอะเสียงดังใส่มันก็โอ้ยมันอดบ่ได้หรอกจ้ะก็สิถามดูเฮ็ดหยังล่ะเนาะถามบ่อยก็ไม่ใช่ไหมทุกคนถามบ่อยใส่ทำไมต้องทำไมต้องหมักงั้นตัวเองก็เคยกินเป็นหยังสิบ่เคยกินจ้ะก็เคยกินอยู่เบลก็เคยทำให้เวลาที่หมักอะไรแบบนี้เบลก็ใส่ไข่ตลอดนะทุกคนมันจะได้เนื้อนุ่มเราก็อยากให้กินของอร่อยถูกไหมล่ะเราก็ก็ลงไปซื้อมันไม่เป็นไรหรอก กลับมาถึงบ้านเนาะนางก็หน้าบูดหน้าบึ้งไม่คุยกับเราก็ไปเข้ามุมของตัวเองเราก็ว่าโอเคไม่เป็นไร ไม่คุยก็ไม่คุยเบลก็มานั่งทำนู่นทำนี่หั่นเนื้อหมักเนื้ออะไรของเบลไปเบลคิดว่างั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยแล้วกันเพราะว่ายิ่งถ้าคุยไปตอนเนี้ยมันก็ยิ่งจะร้อนระอุขึ้นมาอีกแล้วก็เงียบไว้มีชัยไปกว่าครึ่งนะทุกคน <laughs> เอาเรื่องนี้จริงๆเพราะเบลไม่ได้แบบว่าเหมือนเมื่อก่อนแบบว่าต้องแบบคุยอย่างนี้อย่างนี้ต้องถามทุกวันนี้เบลไม่ถามแล้วเบลเหนื่อยมากเลยคือไม่อยากพูดอะไรที่มันแบบว่าเสียงดังไปทะเลาะกันแบบลามปามอะไรมากมายก็ให้แบบนิ่งก่อนนิ่งไว้เดี๋ยวก็อารมณ์ดีเมื่อไหร่ค่อยมาคุยกันคิดแบบนี้ทุกวันนี้เป็นแบบนี้นะความรู้สึกของเบลนะทุกคนพอตอนเช้ามาเบลก็ ตื่นขึ้นมาใช่ไหมก็ประมาณ10โมงพี่เอก็ทักมาว่ายังไงเป็นยังไงพี่ต้องเตรียมอะไรไว้ก่อนเบลบอกให้พี่เอเตรียมผักกับน้ำซุปไว้เลยเพราะว่าพวกเนื้อพวกอะไรน้ำจิ้มน่ะเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว 11โมงครึ่งเบลอะจะไปเบลบอกพี่เอแบบนี้แต่ว่าเบลมีเรื่องรบกวนพี่เอนิดนึงวันนี้ก็คือแบบว่ามีปัญหากับไข่เบลพี่เอก็สงสัยทำไมต้องมีปัญหากับไข่เบลก็เลยว่ามันมีปัญหากับไข่เพราะไข่เป็นต้นเหตุ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าวันนี้พลขับเขาจะพาไปหรือเปล่าเบลก็พูดกันอย่างนี้เนาะ พี่เอบอกว่างั้น 11โมงค่อยทักมาแล้วกันว่าจะไปไม่ไปยังไงถ้าไม่มีรถมาเดี๋ยวพี่มารับโอเคเราก็สบายใจว่าเดี๋ยวพี่เอมารับเราก็สบายใจเพราะว่าเราหอบของพลุงพลังผัวไม่ไปด้วยมันก็ต้องลำบากแน่เลยเดี๋ยวต้องไปหารถหาอะไรเนาะก็มีพี่มารับก็โชคดีไป พอทีนี้ 11โมงเบลก็เดินไปถามผัวว่าจะไปไหมเบลก็ถามผัวอย่างนี้ นางก็เลยบอกว่านางไม่ไปพอพูดแค่นั้นแหละคำเดียวเบลก็เลยเดินออกมาจากห้องพอไม่ไปแล้วก็มาแต่งตัวให้ลูกเรียบร้อยปุ๊บเราก็เลยทักไปหาให้พี่เอมารับแกก็มารับเบลจริงๆนะทุกคนแกก็มารับเบลถึงบ้านเลยเบลก็เลยก่อนที่จะออกไป เบลก็เลยบอกว่าเบลก็เลยเดินเข้าไปบอกตอนแรกให้น้องอดินเดินเข้าไปบอกพอนางก็ไม่คุยกับน้องอดินเลยก็ไม่พูดไม่จาเบลก็เลยเดินเข้าไปในห้องเบลก็บอกว่างั้นเธอไม่พูดฉันไปแล้วนะเบลก็พูดอย่างนี้แล้วนางก็ไม่พูดต่อเบลก็เดินไปเลยทุกคนเบลก็ไปก็เตรียมของแล้วก็เอาของลงไปข้างล่างแล้วก็กลับขึ้นมาอุ้มเอาลูกแล้วก็ลงไปใหม่เบลก็เดินไปคุยด้วยดีๆแล้วนะทุกคนแต่ว่าเขาก็ยังดึงหน้าใส่เราเราก็เลยไม่พูดต่อก็เลยไปเลยจ้ะ จะไปไหนมาไหนมันก็ต้องมีเรื่องยุ่มยุ่มยิ้มยิ้มกันตลอดเวลาเนาะเมื่อก่อนนะเบลก็เคยเป็นนะทุกคนเวลาที่นัดเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วตื่นเช้ามาก็หยุมหยิมกันกับผัวแล้วคราวนี้ก็ปฏิเสธเพื่อนไม่ได้ไปคราวนี้เบลไม่ปฏิเสธแล้วเบลก็เลยบอกว่าให้เพื่อนมารับแทนเพราะว่าเบลก็จะไปคนเดียวคือถ้าเรายังจะมัวมาแบบอุ๊ยเอาใจกันแบบนี้แบบนี้ไม่โตเป็นผู้ใหญ่สักทีโอเคจ้ะคุณก็อยู่บ้านแล้วกันฉันก็จะไปเนาะก็ไปเลยเบลก็ไปเลยทุกคนไปแบบไม่มีเยื่อใยเลยพูดคำเดียวแค่นั้นเลยว่าไปแล้วนะคุณจะไปด้วยไหมถ้าคุณพูดว่าไม่
มันไม่ขายเด้อยู่นี่
ได้เราก็เดินออกมาเลย
ร้านนั้นขายพวกพลาสติก
เบลจะไม่พูดอะไรต่อ ไม่รู้ทำไมตอนนี้เป็นแบบนี้นะ เมื่อก่อนเบลไม่ได้เป็นคนอย่างนี้นะทุกคน เบลแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากๆเลย แต่รู้สึกว่าแคร์มากๆแล้วอีกฝ่ายก็ได้ใจแล้วก็เอาแต่ใจทีนี้พอคนบางคนมันเอาแต่ใจมากๆ
เฮ้ยนั่งอยู่เดะ
เราก็สู้เขาไม่ไหวนะทุกคน ความอดทนของเราก็คือหมดไปแล้วค่ะ พอเขาเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย
เอามาเลยสิ
เราก็ไม่สามารถที่จะไปแบบว่าง้อบงอนหรือว่าพูดเงี้ย พอเขาพูดมาคำนึงว่าไม่เอาหรือว่าไม่ไป เบลก็เดินหนีเลย เบลเลือกที่จะเดินหนีแล้วก็อยู่เงียบๆดีกว่า ถ้าคุณไม่ไปโอเค ถ้าคุณไม่ไปเราก็ไปของเราไปกับลูกเลย เมื่อก่อนเบลแคร์นะ เบลปฏิเสธเพื่อนเลยว่าเบลไม่ไปแบบนี้แบบนี้
บ่หนูทั้ง
คือไม่มีคนพาไปใช่ไหมล่ะ คือประเทศเนี้ย iran นะทุกคน เวลาที่จะไปไหนก็เวลาเรามีผัวนะเราก็ต้องไปกับผัวไปไหนก็ต้องไปด้วยกัน คือแยกกันไปไม่ได้ ก็จะไม่เหมือนแบบว่าเราไปจอยกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้นะ ส่วนมากก็จะไปด้วยกันไปไหนก็ต้องตัวติดกันตลอดเวลา
เพี้ยนเพี้ยนก็อยากมาหาเหรอจิ
มีเมียไปด้วยผัวก็ต้องไปด้วยกัน
เพี้ยนเพี้ยนมาซื้อผัก
ก็คือไปบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาผัวไปด้วย
เอา
ไปใส่กระหอบหิ้วหิ้วก็เตงกันไปจะเอาผัวไปนั่มถ้าบางผัวบางคนนะมาอยู่ที่เนี่ย
มันบ่กินดอกเอากุ้งเอาหยังมาย่างมันกิน
เขาก็เปิดกว้างเขาเป็นคนใจกว้าง ให้เมียน่ะไปจอยกับเพื่อนได้ไม่เป็นไรไปแล้วก็กลับมาอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้ไปด้วย
เอาหัวขว
แต่แฟนเบลไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะบ้านนางไปไหนนาง ก็ไปกับเราใช่ไหมนางไม่ค่อยให้เราไปไหนคนเดียวนางก็จะไปด้วย
อันนี้พริกไทยดำ
แล้วคราวเนี้ยนางบอกว่านางอะไม่ไปเบลก็เลยว่าโอเคไม่ไปก็คือไม่ไปแล้วก็เตรียมของเตรียมอะไรไว้นัดกันกับเพื่อนไว้เรียบร้อยแล้วไง ถ้าเราไม่ไปเรามาปฏิเสธน่ะต่อไปเบลคงจะไม่มีเพื่อนแล้วนะเบลว่า <laughs> พอเบลไปบ้านเพื่อนคราวเนี้ยทุกคนเบลก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นความรู้สึกเขาจะมีปฏิกิริยายังไง เพราะใจเราเลือกแบบนี้นะทุกคนเราเลือกตามใจเราลองดูว่าถ้าเราไปแบบเนี้ยใจเราเลือกแบบเนี้ย สถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไง พอเบลไปบ้านพี่เอก็คือเราก็ไปนั่งกินนั่งจอยนั่งเมาส์กันแบบสนุกสนานแล้วก็นั่งเมาส์กับเพื่อนมันเป็นภาษาไทยอ่ะทุกคนก็พูดกันแล้วภาษาอีสานเว้ากัน มันก็มีความสุขพูดลื่นไหลไปเลยจ้าไหลว่ามันใส่น้ำมันเคียงบ่เราก็พูดไปเรื่อยติดลมจ้าทีนี้มืดค่ำเนาะเราก็แบบหันไปอีกทีอ้าวมืดแล้วจ้ะเอาไงต่อก็ไม่อยากรบกวนแฟนพี่เอให้ไปส่งตอนแบบว่ามันมืดไงเบลก็เลยว่างั้นนอนบ้านพี่เอแล้วกันไม่กลับดีกว่า กลับไปก็ตึงเครียดไม่อยากไปแบบว่าอะไรตึงเครียดมากมายเบลก็ขอนอนบ้านพี่เอเลยคืนหนึ่งก็นอนที่นี่พาลูกนอนที่นี่เลยจ้ะนอนบ้านพี่เอคืนหนึ่ง เบลใจร้ายไม่ใจร้ายไม่รู้นะทุกคนแต่รู้สึกว่าความรู้สึกเราอ่ะมันเป็นยังไงไม่รู้มันไม่รู้สึกว่ามันอยากต้องการที่จะไปง้อต้องการที่จะไปแคร์ความรู้สึกอีกฝ่าย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วอะความรู้สึกเบลไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วเบลไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเบลถึงเป็นคนแบบนี้
หวานโ
เบลไม่ได้มีคนอื่นหรือว่าได้ไม่มีอะไรนะทุกคนรู้สึกว่าเบื่อที่จะต้องมาเจออะไรซ้ำๆซากๆอยู่ตลอดเวลา เราก็เลยว่าเราก็ไปลองดูดิทำแบบนี้ลองดูดิเขาจะรู้สึกยังไง เบลก็พาลูกนอนอยู่บ้านพี่เอ๋คืนหนึ่งใช่ไหมตอนเช้าประมาณ10 โมงก็ พี่เอ๋แกก็จะออกไปข้างนอกพอดีก็เลยให้แวะเข้ามาส่งเบลที่บ้านก็เลยมาที่บ้าน นั่นแหละเราก็อยากรู้เหมือนกันถ้าเราขึ้นไปบนบ้านน่ะจะเป็นยังไงนางจะอาละวาดเราไหม <laughs> แต่สุดท้ายนางก็ไม่ได้อาละวาดไม่ได้อะไรนะทุกคนเข้ามาถึงบ้านก็คือบ้านของเราก็คือเงียบสงบโอ้ยว่ามันอยู่ใน วัดแห่งหนึ่งยิ่งกว่าอยู่บนภูเขาที่เขาปฏิบัติธรรมอะทุกคนนั่นแหละเงียบมากเย็นยะเยือกไปหมดเลยบ่มีปฏิกิริยาอะไรเราก็เลยบอกให้ลูกอะเดินไปแบบว่าคุยกับพ่อคุยกับอะไรเขาก็เดินไปเขาก็คุยกับลูกเขานะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มาแบบมาทักทายเราหรอกเราก็เลยแบบโอเคอยู่เงียบๆไปแล้วกันเนาะ มันก็คงจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนตามกาลเวลาให้เวลาเยียวยาทุกสิ่งเบลเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยที่จะพูดแล้วก็เบื่อมากต้องมาเจออะไรเล็กๆน้อยๆซ้ำๆซากๆมันเป็นอะไรที่แบบโอ้ยมันก็แบบพูดยากนะทุกคนเหนื่อยมากเหนื่อยที่จะต้องมารู้สึกอะไรแบบเนี้ยในหัวเบลเนี่ยเบลไม่ได้คิดเรื่องแบบว่าต้องมาง้องอนแบบโอ้ยไม่คิดแล้วเรื่องนั้นเบลไม่เคยคิดเบลคิดแต่ว่า วันไหนนะเบลจะได้ไปทำงานแล้วเบลจะได้มีเงินเยอะๆเบลคิดแค่นี้แหละตอนนี้ปัจจุบันนี้แค่แม่เบลอะไปกรีดยางเบลก็เครียดพอแรงแล้วนะทุกคนคือเราก็ไม่อยากให้แม่ไปกรีดยางหรือว่าไปเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามันก็มีปัญหารุมเร้าเราอยู่ในหัวเรายิ่งมาเจออะไรแบบนี้โอ้ตายกูเป็นประสาทแท้บัดนี้ชีวิตสาวเบลนี่1วันพันเหตุการณ์โอ้ไม่รู้จะเอาทางไหนก่อนทุกคนค่ะแต่ว่าใดๆคือปิ้งย่างเฮาก็คือแซ่บนั่นแหละเราก็กินไปเติมพลังเราไปนะทุกคนถึงในใจเราก็จะมีแบบเรื่องเครียดอะไรมากมายแต่เราก็ต้องอย่าลืมดูแลตัวเองแล้วก็เติมพลังให้ร่างกายตัวเองนะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะใครสนใจสั่งกุนเชียงปลาร้าบองทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะทุกคนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีค่ะ